สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บเดียวครับ จากช่อง Ford โปรดี by แจ็คครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับผม วันนี้เรามาพบกับเจ้า Next Gen Ranger Ford XL Plus นะครับผมราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูกันที่ว่า Next Gen Ranger อันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รับชมเลยครับ กระจังหน้านะครับมาในขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นแบบรังผึ้งสีดำด้านนะครับผม อันนี้มาพร้อมด้วยตัว Ford ขนาดใหญ่นะครับ มันจะกระจังมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ทรงมันจะมองไกลๆเหมือนเจ้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยครับผม มาในด้านข้างครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะครับผม อันนี้แบบขนาดใหญ่เลยครับผม อันรุ่นนี้นะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับผม อันนี้ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ยังไง เราติดตั้งให้ได้นะครับผม มาดูที่ด้านข้างครับ เป็นซุ้มล้อแบบสามนิ้วนะครับผม มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับ มากับตัวรถเลยนะครับผม ด้านนี้ และต่างจากตัวเดิมครับ ตอนอันนี้นะครับผม โช้คจะอยู่ด้านนอกนะครับ ทำให้ลูกค้าในกลุ่มที่ซื้อ XL Plus เนี่ยครับ ที่มีการขนที่หนักอะครับ จะบรรทุกหนักและขับได้ดียิ่งขึ้นครับผม ส่วนมาดูในล้อแม็กนะครับผม อันนี้จะเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินขอบ สิบหก ครับ อันนี้ที่ได้นะครับ จะแถมเป็นยาง Bridgestone มาให้นะครับผม อันนี้จากโรงงานเลยครับผม มาส่วนด้านข้างครับ อันนี้นะครับผม ด้านข้างบ่งบอกครับว่าเป็นเทอร์โบครับผม อันนี้คือเวลาที่เราขับรถเร็วขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับผม มันจะช่วยเอาอากาศออก ขับเร็วขึ้นมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับผม กระจกด้านข้างครับ เป็นสีดำด้านพร้อมปรับไฟฟ้า ไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ครับผม นี่ครับ มือจับด้านนี้นะครับ ของเจ้าตัว XL Plus ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เขาทำมาให้เป็นสีดำด้าน เพราะว่าอันนี้สมมุติลูกค้าซื้อไปขนของหรืออะไรอะอะไรขูดขีดนะครับ มันจะไม่เป็นรอยครับผม นี่ครับ อันนี้บันไดแบบใหม่ครับผม ป้องกันการลื่นนะครับ แล้วแบบใหญ่มากขึ้นครับ ส่วนด้านกระบะหลังนะครับ อันนี้เขาติดตั้งขอบกระบะมาให้นะครับ จากโรงงาน คุณลูกค้าจะติด roll bar หรือติดอะไรนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจาะแล้วครับผม เกลือนี้ได้เลยครับ อันนี้ครับ ไฟด้านท้ายเป็นแบบแบบใหม่นะครับผม และนี่ครับเมื่อก่อนจะเป็นสติ๊กเกอร์ Ranger นะครับ ตอนนี้เขา เป็นตัวอักษรคือเป็นปั๊มมาในรถเลยครับผม และอันนี้มือจับนะครับ แบบใหม่ก็จะ จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญครับคุณลูกค้า อันนี้ในพวกงานช่างไม้อะไรก็แล้วแต่หรือทำก็จะมีไม้วัดเป็นแบบเซนติเมตรให้ด้วยครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลยเหมือนตัวแบบใช้เครื่องมือของช่างก็เสียบปุ๊บสามารถตัดทำงานได้จากด้านหลังเลยครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะพาไปชมด้านในนะครับ ว่าเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ย มีอะไรมาแบบใหม่บ้าง ส่วนของด้านในนะครับผมเป็นมือจับแบบใหม่นะครับ กระจกตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วครับผม ส่วนอันนี้นะครับ รุ่นเมื่อก่อนยังไม่สามารถเปิดไฟออโต้ได้รุ่นใหม่นะครับผมสามารถปรับเป็นไฟออโต้ได้แล้วครับ แล้วก็ปรับพวก ไฟสูงต่ำจะให้แสงสว่างมันมากขนาดไหนก็ตามใจเราจะแยงตามหรือไม่แยงตานะครับผม ส่วนในด้านรถนะครับ ดูหน้าจอแบบใหม่ครับผม อันนี้เป็นแบบสีโอ้โหสวยงามมากนะฮะ อันนี้ดูหรูหรามากในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านขวาจะควบคุม เกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อบลูทูธได้ แล้วก็มีหน้าจอแบบ สิบ นิ้วนะครับ เป็นด้านกลาง ก็คือจะอะไรแสดงผลเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ดูสวยงามดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งเสียงเปิดวิทยุอะไรได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus รุ่นใหม่ Next Gen วันนี้ครับ แจ็คมามอบข้อเสนอดีๆให้นะครับผม ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขอฝากเบอร์ติดต่อด้านล่างกับเพจโปรดี by แจ็คไว้ตามนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพจ Ford โปรดี by แจ็คครับผม วันนี้แจ็คขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ